สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนโหลดยันดีเละนั่นเอ้ยเออ <laughs> ขออภัยนะคะทุกคนพูดผิดค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนโหลดยันดีเละ แบบที่อย่างนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราอะ ตามรูปสอนเลยนะทุกคน กดผิดอะ <coughs> ขออนุญาตไอนะคะทุกคน ให้เราเนี่ยพิมพ์คำว่าสอนโหลดยันดีเละนะคะ ทุกคน อันนี้คืออะไรอะ นี่คือเกมยันดีเละนะคะ คือเขายังไม่แจกเลยนะคะทุกคน เออนี่มันแฟนคลับใครเนี่ย ดูก่อนนะ ดูยันดีเละ ฮึแฟนคลับใคร เราหรือเปล่าแฟนคลับเราหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะคะทุกคน คือโปรไฟล์เหมือนมากเลยเพราะยังเหมือนเหมือนแบบปีเหมือนกันมากๆเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวอ่ะกลับมาที่เรื่องนี้กันต่อนะคะทุกคน สอนโหลดเกมยันดีเละซูมิเตอร์ตามนิ้วชี้เลยนะคะทุกคน ตามนี้เลยนะคะทุกคนเว้ยอยู่กับเราเลยเหรอเนี่ย ทุกคนเกมนี้เกมนี้ค่ะทุกคนตามลูกศรเลยนะ โอเค เราได้ทำการกดอะไรก็ไม่รู้ขึ้นมานะคะทุกคน เรากำลังดาวน์โหลดอะไรอยู่อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ยอะไรกันนี่ก็ไม่รู้นะคะทุกคนคือยันดีเละอยู่ๆมันขึ้นหน้านี้มาไม่รู้เหมือนกันเออ กดตกลงนะคะ ไอ้มันส้มแซมนี่เนี่ยโอ้ส้มแซมนี่แอป เกมยันดีเละที่เราอยากได้ นะทุกคนเดี๋ยวเราจะดาวน์โหลด โอเคนะคะ เข้ามาในนี้อะไรกันเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะอยู่ๆมันขึ้นหน้านี้มามันขึ้นเกมเหมือนกันนะแต่ไม่ใช่เกมแบบนั้นนะ อันนี้มันดาวน์โหลดไม่ได้นะทุกคนเดี๋ยวเราเอาไปคลิปอื่นหรือกันนะคะทุกคน ทุกคนทำไม เราเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเราไม่มีแจกลิงก์นะทุกคนคือที่เราไม่มีลิงก์นะทีหลังกันนะ ทุกคนไม่มีเพราะว่ามันหมดอายุแล้วเหรอ
I'll tell them my religion's you when
เรามีแล้วนะคะทุกคนมีหลอดเรา
he comes to the king upon his throne. I'm ready for their
นี่นะคะเราไปเจอคลิปนี้มาก
I'll
อ่าทุกคนก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาสอนโหลดเกม
อ๋อไม่มีลิงก์เหรอ
Yandere Simulator นะคะ ที่คล้ายมากๆก่อนอื่นก็กดไปที่ YouTube ค่ะ กดไปที่ YouTube
โอเคนะคะทุกคนคือมันดาวน์โหลดยากมากเลยอ่ะ
พอกดไปที่ YouTube นะคะทุกคน พอกดไปที่ YouTube เราก็กดตรง
ทุกคนมันอันนี้คือยันดีเละนะคะทุกคนตามลูกศรนะ
ค้นหาเลย
โอเคนะคะนี่กดตรงนี้เอ้ยกดสิกดสิ กดเลื่อนนะคะทุกคนนี่กดมันจะพิมพ์มันจะเนี่ยคำว่าดาวน์โหลดนะคะให้กด Google คอม อะไรแบบนี้ ให้กดดาวน์โหลดนะคะทุกคนกดตกลง เรากำลังดาวน์โหลดนะคะทุกคนคืออืมดาวน์โหลดเร็วมากเลยนะ อืมอืมอืม โอเคนะคะทุกคนตามลูกศรเลยนะทุกคนเดี๋ยวลูกศรก็จะมาเองนะคะให้กดติดตั้ง ตามลูกศรเลยนะ รอนะคะกดรอได้เลยเฮ้ยรอรอรอสิ ให้กดเปิดนะคะตามลูกศรเลย นะ นี่หน้าตาเกมจะเป็นแบบนี้นะคะคือเราเจ็ดขวบเหรอ เราเล่นเกมได้เนาะไม่ผิดกฎหมายจ้า เกมยันดีเละนี้ ให้ดูนะคะทุกคน นี่จ้า มันเป็นเกมยันดีเละแบบนี้นี่เองเอ้ยกดผิด กดผิดนะคะทุกคนกดโอเค เกมนี้ก็ราคาเขาจ้า กด E เพื่ออะไร E สิ E ที่ไหน E เฮ้ยตัวเกมนี้ทำเหมือนจริงมากๆ แต่จะมา กดผิดเลย เราจะฆ่าคนที่อยู่สุขอยู่นิ่งนะคะทุกคนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย ชมรมรู้สึกดีเลยนะ ยันนี้ตายว้าย เกมนั่นแหละ เกมนี้สอนให้รู้ว่าใจโอชนะคนตาย และแล้ว ฉันก็ได้เป็นหัวหน้าโรงเรียนแต่เอ๊ะฉันขาดอะไรไปอีกนะ นี่ในที่สุด เธอนึกขึ้นได้ว่าฉันเล่นได้ใช่ไหมเหรอแต่อย่างน้อยฉันก็ได้ฆ่าหมาหัวใจ ไงล่ะ แกก็จะตายนะ เจ้าไม่สนหรือ สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนเราสอนเล่นด้วยนะดูภาพเสียงเสียงผู้ชายมากเลยนะคะทุกคนเออแบบนี้ไหมโอเคทำให้เสียงเราดังเราแบบนี้นะคะทุกคนก็เป็นเสียงแบบนี้นะคะ แล้วก็เคลื่อนเสียงให้ดูโอ้ยนี้นะคะทุกคนโอเคนะคะภาพเสียงแล้วโอเคคลิปนี้บ๊ายบายนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาสอนเล่นเกมนี้ด้วยกันนะคะทุกคนบ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย